สวัสดีครับวันนี้พบผมนายบีมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ในรายการอะไร คนอวดหี ใช่ไหมบูม
ใช่ใช่ใช่สร้างเองสร้างเองทั้งหมด
คนอวดหี คนอวดหีนะครับ
เอ้า
ในคนโชว์หีดูหน่อยครับ
ฮะ
คนอวดหี
คนอวดผี minecraft นะครับ คนอวดผี minecraft
คนอวดหี
minecraft
คนอวดหี
minecraft
ก็บอกอยู่ไงว่ามันนี้นี่คนนี้นี่คนนี้นี่บูม
คนเกรียนผี
ไม่ใช่คนอวดนี้บูม นี่คนอวดนี่
คนอวดผี
ก็บอกอยู่ว่าคนอวดหี เอามาเริ่มรายการเลย มาตอนนี้จะทำภารกิจอะไรกันครับ
ล่าท้าผี
กับคือจับเจ็ดบุรุษเห็นผีนะครับ
เจ็ดไม่ต้องเจ็ดเลย
หนึ่งบุรุษหนึ่งบุรุษเห็นผี ไปเริ่มกันเลยครับ
ตามมานี่อยู่
อันนี้จะเป็นเล่นกันหน้าท้าผีนะครับ บอนนี่หรือบูมนะครับเขาจะเป็นผีผมจะเป็นคนเล่นนะครับ
บันนี่เดอะบันนี่เว้ย
อ่ะมาเล่นกันเลย ไปบูมไปที่ ที่ของบูมด
เอาแป๊บนึง
ี นี่เดี๋ยวจะเป็นผีให้
ไปตรงกลางสะพานเลยบีม
ฮะ
ตรงกลางสะพานเลย
เขา ใช้วอลกันนะครับไม่ได้ใช้วอลพูดกันได้ไง ใช้วอลไปตรงกลางสะพาน มากลางสะพานนะครับทำไมต่อครับ
เห็นกล่องนั้นไหม
เห็นเปิดเรียบร้อยแล้ว
เอาน้ำออกมาแล้วก็เทใส่ถัง
แป๊บนึงนะมาเอาออกมาทั้งหมดเลยอะ ขอใส่ของกลับคืนก่อน อ่ะกลับหมดแล้ว
เอาน้ำออกมาแล้วก็เทใส่ถัง
ถังที่เรียบร้อยแล้วอุ้ยน้ำไม่หันอ๋อน้ำอยู่เอาไอต่อครับ
จากนั้นอะเลือกสีไหนก็ได้เอามาย้อมน้ำ
เอามาสองสีเลย แล้วไงต่อ เอาชุดมาย้อม
เจ้าสีดำใช่ไหมอ๋อ ใส่เลยครับย้อมสีเสร็จแล้วใส่เลย
เปลี่ยนสีใหม่ หน้า ดำออกดำดำบูมมาดูสีใหม่ ดำออกดำ มั่วออกดำด้วย
เสร็จแล้วครับให้กดชิปแล้วก็มองไปใต้สะพานเลยครับ
ลืมใส่วอลไปทำไม
เร็วครับ เวลามีไม่มากครับ
กดชิป กดชิป กดชิปมองไปใต้สะพานเห็นแล้วครับ
นั่นแหละแล้วก็คุณก็จะเห็นก็ซิมูเลเตอร์ครับโดนไฟเผาไหม้ครับโอเคใช่ไหมเถอะไปเลยครับ
เพื่อนนะครับ
ไปก้มมองอีกรอบหนึ่งดิครับ
อะไรนะครับ
เอาจะมองไป อุตส่าห์จะเป็นวิญญาณผี
แป๊บนึงครับคัดครับคัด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 อ่ะกลับกันมาต่อนะครับจากที่เกิดข้อผิดพลาดเมื่อกี้ครับไปไหนต่อครับคุณบูม
ไปตรงศาลพระภูมิเลยครับ
ศาลพระภูมิเนี่ยเหรอครับ
ครับ คุณเห็นกล่องไหมครับ
กล่องไหนครับไม่เห็นมีครับ
กล่องข้างๆศาลพระภูมิครับ
อ๋อเห็นครับ
แล้วเปิดเลยครับแล้วก็จะมีเครื่องดื่มครับ
ไม่ต้องบอกครับผมกินนะครับ
มีน้ำครับมีน้ำ
ผมกินนะครับ
ต้องมีน้ำอยากกินนะต้องมีน้ำ
ทำยาครับ
ไม่ต้องทำครับให้เอาวางไว้ครับ
วางไหนครับ
วางไว้เลยครับ
วางไว้ไหนครับ
วางไว้ตรงที่วางยาแหละ วางเลยครับ
อืม
ไม่ใช่ตรงนั้นครับ
แล้วคุณมาจากไหนครับ
ตรงนี้ครับ
แล้วคุณมาจากไหนครับ
ผมนี่เฉลยให้เลยโอ้โหเฟลเลยอ่ะผมนี่เฉลยให้เลยที่ปรุงยาก็วางไว้เลย
วางนะครับเนี่ย
ที่ปรุงยาตรงที่ปรุงยาเอาขวดน้ำอ่ะ โอ้ยผมต้องทุบเลย
เอาวางหมดนะครับ
ไม่ใช่ต้องเอาขวดน้ำที่มีน้ำอ่ะ
เอาเหรอครับคุณไม่บอกผมครับ
โอ้ ใครๆเขาก็รู้กันหมดแล้ว
แป๊บนึงครับคุณอยู่ตรงนี้ก่อนครับผมจะไปตักน้ำมาใหม่คัดครับ มาต่อกันแล้วนะครับ
ใส่ที่ปรุงยาเลยครับ
ใส่ที่ปรุงยาใช่ไหมครับ
ใส่แป้นหนึ่งครับ
ใส่ไปนะครับ
โอเค ครับแล้วก็จะเห็นดวงวิญญาณอยู่ตัวนึงครับช่างมันเถอะครับเข้าไปในบ้านเลย
ผมเห็นหน้าคนอยู่ตั้งนานแล้ว
เข้าไปในบ้านเลย ไม่ใช่ขึ้นบันได
อ้าวไม่เห็นนะ ขึ้นบันได เข้านะครับ
เปิดประตูเข้าไปเลยครับ แล้วก็ให้คุณครับวางไฟไว้ตรงนั้นเลยครับ
ตรงไหนครับ
ไฟไว้ตรงโต๊ะครับโต๊ะหินไฟไว้ตรงโต๊ะหินครับ
วางนะครับ
โอเคจากนั้นคุณก็ลงไปชั้นล่างเลย
แล้วคุณจะเจอผมจะเจอกับคุณ
ลงไปชั้นล่างเลยเร็วบีม
ลงนะครับ
ไม่ใช่ชั้นล่างนั้น ที่ในบ้านอ่ะ
เอ้าก็มาบอกครับ
สวยลงไปชั้นล่างไม่ใช่ออกจากบ้าน
แล้วผมมาเจอกับคุณใช่ไหมครับ
ลงไปเลยครับ นะครับคุณให้ผมควรให้คุณไปห้องโล่งๆครับห้องนั้นแหละครับที่คุณอยู่จากนั้นก็ให้คุณนะ นั่งเก้าอี้ครับ
ผมนั่งอยู่นะครับ
โอเค
เพราะมันไม่มีเก้าอี้ให้ครับ
ไม่ใช่เก้าอี้นะ รถใหม่ครับอะ
อ๋อ
มาแทนเก้าอี้โอ้ย
นั่งครับ
ดูจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นได้ง่ายนะ
ได้เดี๋ยวกูไม่ทิ้งมันหรอก
ตัวนี้คุณสัมผัสอะไรได้มั้งครับ
รู้สึกเหมือนเครื่องนวดเลยครับ
เป็นไรครับวิญญาณครับ
ที่มาสั่นได้เพราะผมกดไปข้างหน้าครับอ๋อสั่น
วิญญาณครับ คุณเห็นวิญญาณเปล่าครับ
เห็นครับคือคุณไงครับ
ไม่เห็นเลยครับ บนจากกล้องเนี่ยไม่เห็นมีใครเลยนะครับตรงมุมนั้น
คนเดียวกับพี่ผมเลย เห็นอยู่ตั้งนาน เห็นอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ เสร็จภารกิจนี้ครับ ให้คุณนะไปในห้องนั้นครับ
ห้องไหน
ห้องนึงครับที่คุณยังไม่สำรวจ
หืม
ห้องนั้นแหละครับห้องนั้นแหละครับไปเข้าไปเลย ครับ คุณเห็นอะไรไหมครับ
ไม่เห็นครับ
ไม่ใช่ผมเห็นว่าคุณเห็นอะไรไหมตรงนั้นน่ะ
เห็นครับ เห็นหมวกครับ
ใส่เลยครับ
อะไรต่อครับ
ให้คุณอยู่ตรงนั้นสักพักนึงครับ
ถ้าผมต่อยคุณใช่ไหมครับ
สัมผัสอะไรได้บ้างครับ
เห็นคุณครับ
อะไรคุณอะไรผมอยู่ตรงกล้องนั่นอยู่นั่นน่ะ
งั้นเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับ ถ้าคุณอยู่จริงอ่ะ อย่าตีดิ ฉันไม่ให้แกออก
โอเคครับเสร็จภารกิจครับโยนหมวกทิ้งได้เลยครับ
อะ วันนี้หมวกสัมผัสวิญญาณใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมไปรับครับ เดี๋ยวผมไปรับนะครับ
คุณไม่ต้องรับหรอกครับ คุณอยู่กับผมอยู่ตั้งแต่แรกครับ
อะไรผมอยู่ตรงกล้อง
ทำไมคุณมาเร็วจังเลยครับ แล้วทำไมคุณชื่อเดียวกับผีด้วยครับ
อะไรครับ
คุณชื่อเดียวกับผีครับ
เฮียเลยสีบีมโหคิดเฟลเลย
งั้นก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ บาย